เริ่มนี้ นี่ปลาธรรมชาตินะครับใส่ไข่มดแดงลงไปแล้วนะครับผม นี่ผักหวานสวยมากครับ เหมาะอีลำเนือคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแล้วนี่วันนี้ <coughs> เมนูแปลกครับแล้วมีของเด่นของสูงแล้วครับผม คุณผู้ชมจำได้ก็ครับจากคลิปที่แล้วไข่มดแดงที่น้องบ่าวส่งมาให้นะครับยังเหลืออยู่นะครับผมนี่ ประมาณนี้แล้วก็ปลาด้วยนะครับ นี้พระราชาจะอ่อง อ่องเป็นสุดของราชานี่แหละครับนี่ปลาแล้วก็ ปลาธรรมชาตินี่แหละครับผม นี่วันนี้พระราชาจะอ่องปลาอ่องไข่ ไข่มดแดงใส่ปลา แล้วก็ผักหวาน นะครับผ
Wow.
มนี่ผักหวานก็ได้มาแล้วผักหวานนี้ซื้อมานะครับผมนี่ มาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับ ครับเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับนี่เกลือชูรสครับพริกขิง ตะไคร้นะครับมะเขือเทศหอมหัวใหญ่นี่กระเทียมใหม่ๆนี่เลยครับผมกระเทียมปีนี้แหละครับตามด้วยน้ำมันนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนแรกเลยเรามาเตรียมเครื่องก่อนนะครับ ขิงครับผม ทิ้งไว้ตะไคร้นะครับ อืมเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนลูก ครับตะไคร้ ก็หอมหัวใหญ่ครับผม ก็พริก พริก มะเขือเทศครับ มีอ่องนะครับผมอ่องของราชานี่จะใส่ ถั่วเน่าทุกครั้งแหละออกใส่ถั่วเน่าอ่ะใส่นี่ครับใส่มะเขือเทศ <laughs> กระเทียมใหม่ๆนะครับผมสดๆนี่วางหม้อก่อนนะครับวางหม้อลงแล้ว ใส่น้ำลงไป ไข่มดส้มใส่ปลาแห้งนะครับ เปิดนี่ ใส่ลงไป รอน้ำเดือดก่อนนะครับถ้าน้ำเดือดแล้วเราคนละชานค่อยมาใส่ปลากับไข่มดนะครับผม เอาละครับน้ำร้อนหรือยังเอาลูกกันหนึ่งสองสามโอ้
Wow.
มาแล้วมาแล้วทีนี้ก็ใส่ปลาลงไปแล้วนะครับนี่ตัวหน่อย <laughs> ใส่ปลาลงแล้วนะครับ ปลาธรรมชาติแบบโคราชานี่อร่อยมากเลย ใส่ลงเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับผม มาอีกมาอีกมาอีกตัวใหญ่ๆตัวมาเริ่มนี้ นี่ปลาธรรมชาตินะครับ แล้วก็ใส่ไข่มดแดงลงไปแล้วนะครับผม ใส่หมดเลย นี่ประมาณนี้เลยครับ แล้วก็ปิดฝาไว้อีกประมาณห้านาทีแล้วค่อยมาใส่ผักหวานนะครับ เอาละครับ ใส่ผักหวานก่อนนี่ผักหวานสวยมากครับ ใส่แค่มัดเดียวนี่ก็พอแล้ว เอาหมดเลยครับไว้นี่ มันจะหวานอร่อย กินหมดเลยคนชานะ เฮ้ย เสียบของเสียบ อุ้ยได้ครับได้ผักก็ยังมานี่อยู่ ไอ้สิ นี่ผมก็ทำกับเขาตรงนี้แหละยุ่งไม่งอกเรานี่แหละใช่ไหมกินแล้วในกันหนู นี่ อืม นี่ครับผมล้างน้ำก่อนนะครับโอ้สวยมากครับคุณผู้ชมนี่ครับใส่ผักแล้วนี่ลูกนี้นี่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 อ่าดูดู
Wow.
ใส่ผักลวด นี่โอ้ตกหมดแล้ว อืม อืม อืมใครเคยกินบ้าง แล้วก็ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับผมไม่ต้องใส่เยอะนะครับ อืม เกลือ เกลือนะครับ ก็ผงนัว ฝาไว้อีกประมาณ สัก สองนาทีก็เอาแล้วนะครับ เอาแล้วครับ หนึ่งสองสาม ไปเทก่อนหนึ่งก่อนหนึ่งมานี่นี่เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วแล้วก็ น่ากินขนาดไหน ไข่มดแดงออกใส่ผักหวานป่า ดู ดูดูดู ดูตากล้องดู นี่ดูดูครับดูครับโหมันน่ากินขนาดไหน นี่ครับผมจะเป็นการชิมแล้ว มาครับกินของอร่อยอีกแล้ว ดูดูสุก้าสุก้า ดูดู ไอ้ยานุ เหมียวไรไก่สุก้า ออกก่อน เนียนเนียนไข่มดส้มนี่เลยครับ ไข่มดแดงไม่ใช่มดส้มนี่ ของไข่มดแดงใส่ผักหวานป่านะครับผักหวานนะครับ ไม่รู้ว่าเขามาจากไหน ซื้อเขามา เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชมอร่อยมากครับ มีกลิ่นหอมของ กลิ่นหวานของผักหวานเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่ปลาลงไปใส่มดแดงลงไปอันเดอ อร่อยมากครับผมสูตรนี้ลองทำดูนะครับ <coughs> อืม แต่ปลานี่ซอหายากหน่อยนะครับผม ภาคเหนือนี่ก็จะอยู่แถวแถวแม่ฮ่องสอน น่าจะมีนะครับผมนี่ โอ้ อืม นี่ <laughs> ไม่ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้ามา อืม ไปหมดแดงมันเนี่ยอร่อย อืม นี่เป็นปลา เดี๋ยวลูก อ๋อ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 อืม มาฮะ อ๋ออ๋ออ๋อเราก็อ๋อ หอม กินมันอร่อยมาก อืม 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 เอาเอาเอาแบ่งกันทำดูกัน อืม อืมอันนี้นี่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 ภาษาราชาเรียกปลาจ้านะครับอร่อยมากปลาดูดิ เอา เอาแบ่งกันแบ่งกันทำขี้กัน ยิ่งเป็นปลาสดยิ่งอร่อยนะครับอันนี้ปลาแห้งละพอดีน้องบ่าวย่างมาแล้วนะครับ เอาละ เสียงน้องแมวด้วย อร่อยมากครับ ทำกันบนนะลูกนะ อืมอืม นี่นี่นี่หันก่อนนี่นี่นี่ เดี๋ยวแล้วตักเร็วเดี๋ยวก่อน กัดทบเนี่ย <laughs> กัดปากเลยนะครับ <laughs> มาเอาสกี้ แบ่งกันลูกแบ่งกันอ่ะ กระทะเอาสกี้อ่ะ อืมเอ้ย <laughs> กัดเกี่ยว ของอร่อยแมวก็ขยะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับสวัสดีครับ